ไทยแลนด์เหนือชั้น ถล่มแคนาดา หกถึงสาม ในศึกฟุตซอลหญิง FIFA เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนบอลทั่วโลกต้องพูดถึงแบบหยุดไม่ได้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยบนเวทีโลกอย่างแท้จริง เกมนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ความมันจังหวะลุ้นแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้ และจังหวะสกิลสุดเหนือที่ทำให้คำว่าเหนือชั้นดูเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับฟอร์มของสาวไทยในสนาม ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมสาวไทยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ได้มาเพื่อป้องกันตัว แต่มาเพื่อบุกยับและคว้าชัยเท่านั้นรูปเกมในช่วงต้นแม้ว่าแคนาดาจะพยายามตั้งเกมเพรสสูง บีบพื้นที่กลางสนามและใช้ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเข้าปะทะ แต่ทีมชาติไทยกลับตอบสนองด้วยการเคลื่อนที่บอลเร็วเล่นกันเป็นทีมอย่างไหลลื่นมีการสลับตำแหน่งอย่างชาญฉลาดไม่ปล่อยให้แคนาดาได้ตั้งหลักรับสบายๆเลยแม้แต่นาทีเดียว ประตูแรกของไทยมาในจังหวะเล่นเร็วจากริมเส้น บอลถูกไหลเข้าในเขตโทษแบบไม่ต้องแตะเยอะ ทำเอากองหลังแคนาดาจับทางไม่ทัน ก่อนที่สาวไทยจะซัดเข้าไปเต็มๆแบบไม่ต้องจับบอลพุ่งเสียบมุมอย่างเฉียบคมผู้รักษาประตูแคนาดาพุ่งสุดตัวแต่ก็ทำได้แค่ปอลายมือแต่ไม่ถึงเสียงเฮของแฟนบอลไทยทั้งในสนามและทางบ้านดังสนั่น เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเกมนี้ไทยมาเหนือจริง หลังจากขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์แทนที่ไทยจะถอยมาตั้งรับกลับยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น ต่อบอลกันสั้นๆกลางสนามแบบมีคลาสสลับจ่ายออกริมเส้นถอยเข้ากลางสร้างจังหวะยิงได้เรื่อยๆจนเกมรับของแคนาดาเริ่มรวนให้เห็นชัดจังหวะต่อมาสาวไทยฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้อย่างเฉียบคม เมื่อแคนาดาจ่ายบอลเสียกลางสนาม นักเตะไทยอ่านเกมขาดฉกบอลแล้วลากสวนกลับอย่างรวดเร็ว เล่น สองต่อหนึ่ง ก่อนจบด้วยลูกยิงเรียดเสียบเสาไทยนำ สองถึงศูนย์ แบบสุดคมทำเอาม้านั่งสำรองไทยลุกขึ้นดีใจกันทั้งทีม แต่แคนาดาเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเธอพยายามใช้จุดเด่นเรื่องสรีระและความแข็งแรงบทบิไล่กดดันไทยอย่างหนักมีจังหวะยิงไกลหลายครั้งบางลูกพุ่งแรงเสียจนแฟนบอลไทยต้องลุ้นตัวเกรง แต่ผู้รักษาประตูสาวไทยก็โชว์ฟอร์มเหนียว เซฟสวยๆหลายจังหวะโดยเฉพาะลูกยิงจ่อๆในกรอบเขตโทษที่เธอปฏิกิริยาไว ใช้ขาเซฟแบบปัดเป่าชัยชนะของทีมเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ ทว่าในที่สุดแคนาดาก็มาได้ประตูไล่มา สองถึงหนึ่ง จากลูกยิงเสียบใต้คานแบบไม่เหลือช่องให้เซฟเป็นจังหวะที่ต้องยอมรับว่าคือ ลูกสวยของเกม เช่นกัน ทันทีที่สกอร์ไล่มา สองถึงหนึ่ง นาทีต่อมาจึงเป็นช่วงสำคัญว่าไทยจะเสียจังหวะหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม สาวไทยไม่ตื่นตระหนกกลับยิ่งโฟกัสในเกมมากขึ้นการสื่อสารในสนามดังชัดการยืนตำแหน่งเกมรับแน่นขึ้นและเริ่มใช้ความเร็วรวมถึงเทคนิคเฉพาะตัวในการฉีกแนวรับคู่แข่งให้ขาดในทุกจังหวะสวนกลับ ฟอร์มการเล่นในช่วงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเก๋าเกมที่ไม่ได้แพ้ชาติใหญ่ๆเลย ประตูที่สามของไทยมาในจังหวะเตะมุมที่ซ้อมกันมาชัดเจนบอลถูกเขี่ยสั้นออกมาหน้ากรอบก่อนซัดเต็มข้อบอลพุ่งไปชนเสาเด้งออกมาและเป็นผู้เล่นไทยที่ตามซ้ำเข้าไปแบบไม่เหลือทำให้สกอร์ไหลเป็น สามถึงหนึ่ง สร้างความมั่นใจให้ทีมอย่างมหาศาลขณะเดียวกันก็ทำให้แคนาดาเริ่มเสียรูปเกมทั้งโค้ชและผู้เล่นเริ่มมีอาการกดดันให้เห็นชัดเจนบนสีหน้า ครึ่งหลังของเกมกลายเป็นโชว์ของสาวไทยอย่างแท้จริงการต่อบอลของไทยเริ่มเหนือกว่าอย่างชัดเจนเล่นกันแบบวันทูทแยงซ้อนวิ่งทำเอาแนวรับแคนาดาหันซ้ายหันขวาแทบไม่ทันประตูที่สี่ของไทยมาจากการเล่นชิ่งกันสุดสวยกลางสนามก่อนแทงทะลุช่องให้เพื่อนวิ่งหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแล้วแปบอลเชือดนิ่มๆเข้าไปอย่างเหนือชั้นเป็นจังหวะที่บ่งบอกชัดเจนว่าไทยไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นด้วยพละกำลังแต่เป็นทีมที่มีบอลสมองสูงมาก อย่างไรก็ตามแคนาดายังพยายามเล่นเกมบุกเต็มที่ใช้ผู้รักษาประตูขึ้นสูงโกไอโคตาเพื่อช่วยต่อบอลสร้างความได้เปรียบด้านจำนวนผู้เล่นในเกมรุกแน่นอนว่ามีช่วงเวลาที่ไทยต้องถอยลงมาตั้งโซนรับแต่ด้วยการยืนตำแหน่งที่มีวินัยทำให้สาวไทยตัดบอลได้บ่อยครั้งแถมยังใช้โอกาสสวนกลับในจังหวะที่แคนาดาดันขึ้นสูงมากเกินไปได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะสวนกลับหนึ่งในนั้นนำไปสู่ประตูที่ห้าของไทยจากบอลยาวที่ถูกเปิดข้ามฟากไปยังฝั่งตรงข้ามผู้เล่นไทยจับบอลลงอย่างนุ่มนวลก่อนเลี้ยงตัดเข้าในแล้วซัดด้วยเท้าถนัดบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมชนิดผู้รักษาประตูได้แต่ยืนนิ่งมองตามลูกบอลเข้าไปกองในตาข่ายเสียงเฮในสนามดังสะเทือนอีกรอบบรรยากาศในตอนนั้นบอกได้เลยว่า นี่คือเวลาของไทยแล้วจริงๆแม้ว่าจะแพ้สกอร์ค่อนข้างขาดแต่ต้องยอมรับว่าแคนาดายังสู้สุดใจพวกเทมาได้ประตูเพิ่มจากจังหวะบุกกดดันต่อเนื่องจนไทยมีจังหวะผิดพลาดเล็กน้อยในการเคลียร์บอลทำให้สกอร์ขยับเป็น ห้าถึงสอง ก่อนที่ท้ายเกมแคนาดาจะบุกแบบยอมแลกทุกอย่างเปิดพื้นที่ด้านหลังอย่างมหาศาลไทยจึงอาศัยความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายปิดบัญชีด้วยประตูที่หกจากการสวนกลับเร็วจังหวะเดียวบอลถูกแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคมผู้เล่นไทยหลุดเดี่ยวไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งก่อนแปสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปแบบใจเย็นสุดๆ ช่วงนาทีท้ายๆของเกมแคนาดาสวมวิญญาณนักสู้ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะหมดเวลาพวกเทอามาได้ประตูที่สามจากลูกยิงไกลที่พุ่งแรงและกดลงพื้น สร้างความกดดันเล็กน้อยแต่ด้วยเวลาในสนามที่เหลือไม่มาก บวกกับเกมรับไทยที่ยังนิ่งและคุมจังหวะได้ดี สุดท้ายเสียงนกหวีดหมดเวลาก็ดังขึ้น พร้อมสกอร์สุดมันไทยแลนด์เหนือชั้น ถล่มแคนาดา หกถึงสาม ปิดฉากเกมนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ชัยชนะ หกถึงสาม ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่สะท้อนภาพหลายอย่างของทีมชาติไทยชุดนี้อย่างชัดเจน ทั้งเรื่องแท็กติกที่มีความยืดหยุ่น เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับการเปลี่ยนจังหวะจากกลับเป็นรุกที่รวดเร็วมาก รวมถึงความเข้าใจกันในทีมที่เล่นกัน รู้ใจ แบบไม่ต้องมองยังรู้ว่าคู่หูจะวิ่งไปทางไหน ความสัมพันธ์แบบนี้เกิดจากการซ้อมอย่างต่อเนื่องและการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ นอกจากนี้สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างมากคือสภาพจิตใจของสาวไทย เกมนี้มีช่วงเวลาที่แคนาดาไล่กดดันหนัก ยิงไล่มาและพยายามพลิกเกมกลับมาให้ได้ แต่ผู้เล่นไทยไม่สติหลุดไม่เสียความมั่นใจกลับยิ่งตั้งสมาธิเล่นกันอย่างรอบคอบมีวินัยและเน้นคุณภาพในจังหวะสุดท้ายนี่คือคุณสมบัติของทีมระดับท็อปที่ไม่ได้วัดกันแค่ฝีเท้า แต่รวมถึงสภาพจิตใจและความนิ่งในเกมใหญ่ๆด้วย หากมองในภาพรวมของฟุตซอลหญิง FIFA เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า เกมนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของทัวร์นาเมนต์ เพราะแสดงให้เห็นว่าฟุตซอลหญิงไม่ได้มีเพียงไม่กี่ชาติแข็งแกร่งเหมือนในอดีต แต่ทีมจากเอเชียอย่างไทยสามารถยืนหยัดต่อกรกับทีมจากโซนอื่นได้อย่างสมศักดิ์ศรี แถมยังเล่นได้สวยงามดูสนุกและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอีกต่างหาก แมตช์นี้จึงไม่ใช่แค่ความภูมิใจของแฟนบอลไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นใบเบิกทางให้ทั่วโลกหันมาจับตามองฟุตซอลหญิงเอเชียมากขึ้นด้วย อีกหนึ่งจุดที่ต้องกล่าวถึงคือบรรยากาศในสนาม แฟนบอลที่มาให้กำลังใจทีมชาติไทยต่างชูธงชาติ ร้องเพลงเชียร์และส่งเสียงให้กำลังใจแบบไม่มีแผ่ว ทุกครั้งที่ไทยยิงประตูได้เสียงเฮดังกระหึ่มจนเหมือนสนามสั่น บวกกับสีหน้าที่ยิ้มแย้มและอารมณ์ร่วมในทุกจังหวะ ก็ยิ่งทำให้สาวไทยในสนามเล่นด้วยความมั่นใจและมีพลังเพิ่มขึ้นหลายเท่า นี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลและฟุตซอลที่เชื่อมโยงหัวใจของแฟนบอลและนักกีฬาเข้าไว้ด้วยกัน จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ชื่อของทีมชาติไทยถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ หลายคนยกให้สาวไทยเป็นม้ามืด ที่ไม่ควรมองข้ามหลายคลิปไฮไลท์ถูกแชร์กระหน่ำโดยเฉพาะประตูสุดสวยและจังหวะเซฟสำคัญของผู้รักษาประตูที่แฟนบอลต่างประเทศยังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปีดบอลเทคนิคการเล่นหรือ passion ในทุกจังหวะการวิ่งไล่บอล มีแต่คำชมว่าไทยเล่นสนุกดูแล้วมันมาก สำหรับเส้นทางต่อจากนี้แน่นอนว่าความคาดหวังจะยิ่งสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันชัยชนะเหนือแคนาดา หกถึงสาม ก็เป็นเหมือนแรงผลักดันชั้นดีส่งความมั่นใจให้กับนักเตะและสตาฟโค้ชเดินหน้าต่อไปในทัวร์นาเมนต์ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ทั้งแฟนบอลไทยในประเทศและทั่วโลกต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจว่าสู้ต่อไปไทยแลนด์เหนือชั้น เพราะแมตช์นี้ได้พิสูจน์แล้วว่า เมื่อรวมใจเป็นหนึ่งเดียวไม่มีอะไรที่ทีมชาติไทยทำไม่ได้บนเวทีโลก สุดท้ายแล้วไฮไลท์ฟุตซอลหญิง FIFA เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่ไทยถล่มแคนาดา หกถึงสาม ไม่ได้จบแค่หลังเสียงนกหวีดหมดเวลา แต่จะถูกบันทึกอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลในฐานะหนึ่งในเกมที่สะท้อนตัวตนของสาวไทยใจสู้เล่นมันเล่นสวยแอละเล่นเพื่อชาติ อย่างแท้จริงและทำให้ประโยคที่ว่าไทยแลนด์เหนือชั้น ไม่ใช่แค่คำโปรโมทแต่คือความจริงที่ทุกคนได้เห็นกับตาในสนามนัดนี้เอง